คือต้องขอกราบสุนีท่านผู้ชมทุกท่านกันได้นกันนะครับผมนะอยู่พ้มเองตัวพีชจีนครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กนจกเกมฟรีไฟเหมือนเดิมกันดีเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสุ่มกิจกรรมนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นบทคลิปกันแล้วนะครับก็คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับไอเดียเดี๋ยวไปเข้านาดีดีกว่านะครับนี่เลยนะครับสมบัติลับวันอีสเตอร์นะครับนี่ของล้นข้างในเนี่ยมันจะเป็นชุดนี้นะครับผมนะเป็นชุดแบบ แพ็กบันนี่อิเล็กโตนะครับเป็นชุดที่โคตรแบบโคตรอภิพมหาโคตรสวยเลยครับควรเติมสะสมกันเอ่อผมแน,นะนานะควรจะแบบไปสุมหาสะสมเลยนะแม่งโคตรสวยอภิพมหาโคตรสวยเลยนะมแม่งโคตรชอบเลยนะครับแต่เราต้องไปสมกันเลยนะครับนี่นะครับนี่ไปดูของวันข้างน้นครับอันนี้ผมก็ได้สุมธรรมดาไปสองครั้งนะครับ ของต้นขึ้นในเนี่ยก็จะมีชุดนี้นั่นเองนะครับนะชุดแพ็คบันนี่อิเล็กโตนะครับแล้วนี่ก็เป็นเอิม่มกล่องศพของไอ้นี่นะครับแล้วก็เอ่อล่มชูชีพนะครับแล้วก็ท่าดื่มชานะครับแล้วก็สกินสัตว์เลี้ยงนากน้อยนะครับเศษของเอิม่มลูเกเรตา้าแล้วก็สกินกล่องซุมสกินปืนสามอันนะครับเดี๋ยวจะมาเริ่มสุกันเลยนะครับเออต้องบอกไปนะครับคือกิจกรรมนี้เนี่ยมันมีถ้าสุ่มแบบพิเศษสามครั้งจะได้ การันตีจะได้รับไอ้สกินนี้ได้เองนะครับนะถ้าธรรมดาอีกประมาณเท่าไหร่วะเออเก้าครั้งมั้งนะครับเพราะเพราะผมไปสุม,สมไปสองครั้งนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับบึ้งบึ้งบึ้งได้ล้มหมาเนี่ยครับสุมต่อไปเลยครับอืมได้อันนี้มาแล้วครับโอเคเพียนพอเดี๋ยวผมขอไปเติมแป๊บนึง โอเคนะครับเราก็ได้เติมเสร็จแล้วนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันผมสิเดียเดยเยเด๋ยวเดี๋ยวนี่โคตรสวยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวดูดิดดเพชรเก้าเก้าเก้าโอ้โหนี่โคตรสวยกูไม่อยากเติมเลยไอที่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่โคตรสวยเฮ้ยเก้าเก้าเก้าพอดีเลยนี่โคตรสวยโอเคโอเคนะล้วก็ไปสุ่มกันเลยนะครับ อืมได้มาแล้วนะครับชุดนี้เพชรเราก็เหลือสองร้อนะครับอืไปใช้เลยนะครับโคตรตื่เต็นเลยอือย่างเฟียวอะอย่างโคตรเฟียวไอ้บ้าโอ้โหเฟียวมากนะครับอืนะครับมผมแนะนำเลยนะให้รีบเก็บเลยไปเก็บเลยเดี๋ยวคนที่กิจกรรมจะหมดเพราะวผมก็ไปเติมทามด้วยนะเออ I just pull up to the east side, it keep me westin. Yeah. Just start something, but learn still, you was testin'. could got a degree, teach you a lesson. You ain't gonna make it in life, with no aggression. I come and make living, well, call my a it while we're going to the beach. I pull up to my element. get some teeth. We said I should never be a dreamer. When well, I'm doing something, and you not. Pace, to be a believer. They say more money, more chance. Watch your career fall. I don't, don't talk a lot, cause I'm a man on a mission. If I'm the best, they can be competition. Clean the business, so. watch out, glisten. No, we the dose. If you would just listen, my circle's smaller like the wood in your chest. You come for one of us, then I'm more, come straight at your neck. We can argue and pick up, but then what? We gon' connect. I be shooting at your temple like we was a mass text. Beat saying, go no, I'm down. Ten toes. Got me your of zoo, no, this ain't no door. I start loving, it's the best come back with my dose. Don't <laughs> be She don't need no sleep I be got it, it's like seven days a week Hit after hit, man, I'm coming with that heat Bullets, he on the code, and years, on the feet. Yeah. I can't really fold up with you lame -os. They just want the money, that's the way it goes And yeah. you really wanna smoke like that Draco no, Do I get a wish and let that thing blow, blow, blow Put a sprain where they at Move too fast to hit your noggin In the same sudden motion You hurt me, your head was bound